นี่จะเป็นต้นเทียนกิ่ง เป็นพืชสมุนไพร ใบของเขาเนี่ย เมื่อไปผสมกับน้ำมะนาวอ่ะ มันจะออกเป็นสีส้มๆ เราสามารถนำไปทำเป็นยาย้อมผมได้ มันจะออกเป็นสีแดงๆ เดี๋ยวเราไปผสมให้ดูนะ นี่ไงเจอมะนาวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูเลย ว่ามันเป็นสีส้มแบบไหน เออ เดี๋ยวเราไปทำให้ดู นี่เราเอาใบเทียนกิ่งมาใส่แล้วนะ เห็นไหม นี่เอาใบมาเพิ่ม เปรียบเทียบแต่ไม่เปรียบเทียบของนิ้วของสีนิ้วว่าอันไหนที่ย้อมโดเทียนกิ่งกับอันไหนที่ยังไม่ย้อมว่าสีมันแตกต่างกันยังไง ล้างยากด้วย กว่าจะหายไป ก็เลยว่าเอาไปทำน้ำยาย้อมผมดีมาก ยังไม่เคยย้อมเลยไว้ที่หลังผมงอกขาวก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองเอามาย้อมดูตอนนี้ไม่กล้าย้อม กลัวเป็นสีส้มวัยรุ่นไปเลย